สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนล นะคะ วันนี้ลูกๆก็ หลังจาก กินข้าวกลางวันแล้วนะ ก็ ป้าดาก็ นอนเปนะ นอนเปเล่นก็เลย เห็นลูกๆนะกำลังทำงานกันแล้วนะ ก็ลูกชายก็
ห้าศูนย์กี่ตัว
สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแปดแปดเก้า นี่นะก็ มีลูกสาวอาบน้ำเสร็จ ก็มานั่งทำงานของตัวเองนะคะ ก็มีงานอะไรค้างๆก็ทำผ่านคอม ผ่านโน้ตบุ๊กกันนะอันนี้ก็ลมเย็นเหมือนฝนจะตกแล้ว โอ้ก็ต้องย้ายถ้าฝนตกนะคะโอ้ลมแรงโอ้เมื่อกี้บนร้อนนะคะฝนก็จะมาแล้ว ป้าดาคิดว่าฝนมาแน่นอนนะคะ โอ้ลมแรงมากเลยนะ อากาศเย็นสบายมากเลยนะเมื่อกี้ร้อนนะป้าดาร้อนมากเลย เปิดพัดลมตัวใหญ่ๆนี่นะคะดูมะม่วงนะคะให้ดูก่อนว่าตอนนี้ลูกแค่นี้นะ ต่อไปลูกมันจะขนาดไหนนะคะ ใช่ก็ ไปเล่นกับแมวนะ <laughs> ใช่ตัวเล็กนิดเดียวนะ กินแล้วก็นอนนั่งทำงานอยู่กับโต๊ะนะ จากกั้ว หืม ไม่ยอมไป พ่ออุ้มเลย แบกแมวงั้นเลยขนก็ติดตัว อ้าวอันนี้อะไร เอาจากกั้วเข้าในห้องเลยในบ้านนะคะก็ฝนตกนะคะ นี่ตัวนี้ออกมาอีก เสีย หันมามองนะรู้ชื่อตัวเองเสีย เสียไปไหนลูกเข้าบ้านฝนจะตกแล้วดูสินะดูลมพัดขนนะคะ เสีย เข้าบ้านเร็วๆ เร็ว ไม่ยอมนะ <laughs> เป็นครั้งแรกที่วิ่งมานะคะอยากจะถ่ายรูปเหรอ ฮะ วิ่งเข้ามาอยากจะถ่ายรูปเหรอ ฮะ นะ ไม่ยอมเข้าบ้านออกมาอยากจะนอนใต้นี้นะ
ฮะ
นะ
อะไรนะ ไม่มีเน็ต
มัน limit อะ
limit คือ อ๋อ ไอ พี เยอะแล้วเด็ก ในเครื่องแล้วนะแต่ที่ออกอันนี้ก็ได้
ไม่มันไม่เกี่ยว มันก็ใช้หลายคนมันก็ใช้ได้ถูก
ไม่บางทีมันรับได้แค่สิบยู สิบ user นะ
อะไร ไวไฟ มีการกำหนด ว่ากี่เครื่องด้วยเหรอ
มีมีอยู่ที่ว่าเราเตอร์มันจะรับได้ทั้งหมดกี่ user
แล้วโยเข้าได้ปะ
ไม่อยากข้ามเลย
ข้ามสิ
ถ้าไม่ได้
ข้ามไป
ไม่เอา
อืม
นั่นแหละกับดักกับดักเปกลาง
<laughs> ขึ้นไม่ได้นะคะโอ้โห
เดี๋ยวโยใช้ แอลไม
กินมะม่วงนะคะอยากกินของเปรี้ยวนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวจะเข้า
ยังปวดหลังอยู่เหรอลูก
อีเมล
มันก็ยัง
เดี๋ยวแม่มียาเดี๋ยวแม่ลองเอายามา
ไม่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 เอา
จะฉีดอะฉีดแล้วมันจะ
ไม่เอา เดี๋ยวมันก็มันก็มันก็เป็นไปตามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบนั่นแหละแม่
แล้วทำไมถึงไม่เอาล่ะ
ไม่เอาแล้วกินแล้วเดี๋ยวก็มีผลข้างเคียง
<laughs> ไม่มีเคียงข้าง เนาะโยเนาะ <laughs> ทำอะไรอะ ทำอะไร
ต่อลงไป
อะไรนี่มีทั้งโทรศัพท์มีทั้ง iPad มีทั้ง อะไรเนี่ยใช้อะไรเยอะแยะ
โอ้ยมันธุรกิจ
ธุรกิจ <laughs> รัดตัวธุรกิจรัดตัวลูกสาวบอกนะ
รัดตัว
อันนี้ iPad ใหม่เหรออันเก่า
หนู
ใหม่หรือเก่า
ไม่เจ็ด
ว้าว iPad อะไร
แปด
ซื้อเมื่อไหร่
ต้นปีมั้ง
ต้นปีตอนแม่อยู่กกอกเหรอ ไม่
อันไหนที่ให้พ่ออะ
ไม่บอกเลยเหรอ
ฮะ
<laughs> ทำไมไม่บอก
อันไหนที่ให้ อันไหนที่ให้พ่อ
อะไร
อันไหนที่ให้พ่อ
ไอแพด ไอแพดสี่โยกอะ
iPad สี่ iPad หนึ่งนั่นน่ะ iPad สองอันนั้นน่ะ
iPad หนึ่ง
จอใหญ่เนี่ย
เออ
<laughs> ซื้อตั้งแต่ขึ้น
แต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
ปีหนึ่ง ห้ามอัปเดต อัปเดตพังพอดีอันนี้ทำอะไรคะ
ครับ
ทำอะไร
เปิดเพลงให้แมว
โอ้เปิดเพลงให้แมว พระเจ้านะคะเป็นห่วงแมวนะ เปิดเพลงให้แมวฟังนะคะไม่งั้นแมวไม่อยู่นิ่งๆเนาะ
เนี่ยเอาจิ้มหนู
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวดิ
ไปเอาเอา
มากินแล้วจิ้ม
แต่
<laughs>
พี่บุ๋มหนูว่าไปที่เครื่องหนูอะ
แล้วอะไรเนี่ยข้างหลังมันเขียวๆฟ้าๆอะไรไหนดูดิ
อะไรนะโย
มัน limit
ไม่ไม่
ให้ดูข้างหน้าดิแดงๆน่ะดูแดงๆดิ
แป๊บนึงนะ
มันไป
ที่ยังไม่ได้เอาไอ
นะ
ว่ามันไปที่
โอ้โหนะคะอันนี้ลูกสาวนะคะอันนี้ลูกชายไม่ใส่เสื้อเลยนะ
เราโมโหอะ มันต่อ โทรศัพท์แล้วก็ limit
บูมันนี่อะไรอ่ะ ฮะฟ้ามีตาเหรอเรื่องอะไร
ตอนมีตา
อ๋อ ใช่ ตา
เนี่ยมัน limit เนี่ย
ตาหลังไง
อ๋อมีตาหลังนะคะ โอ้ทำไมที่อาทิตย์ไปลงวัดพื้นนี่ไม่มีตาหลัง <laughs> ถูกปิดตาหลัง
อันนั้นมันมืด
มันเข้าไม่ได้อะ
คลิปนี้ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ